เรา ขึ้นกระเช้าแค่รอบเดียว
รอบก่อนเราขึ้นจากเอ่อจุด ที่เป็นนักท่องเที่ยว ขึ้นมาแล้วก็มันจะเป็นขึ้นกระเช้าสองต่อแต่ว่ารอบนี้เราจองที่พักด้านบน เนาะแล้วก็จองรถไว้ด้วย
อืม
ก็เขาจะขับพาขึ้นมา
ทางบริเวณโรงแรม
อ่าอีกจุดหนึ่งที่เป็นทางขึ้น
ของโรงแรม
ของโรงแรม ล้านห้าสองล้านสองล้านห้า
อะไร
ค่ากระเช้าสามล้านหก
เอ่อ
ไปกลับ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แปดคน
อืม
คนละสี่แสนห้าหมื่นดอง
ตึ้งตึ้ง
อันนี้เป็นเรทราคาสำหรับผู้ที่พักด้านบนนะครับ ถ้าเป็นเรทราคานักท่องเที่ยวก็จะเป็นเรทราคาอีกแบบหนึ่ง
ประมาณเจ็ดร้อย
เจ็ดแสน
เจ็ดแสนยี่สองหมื่น
เจ็ดแสนสองหมื่น
ต่อคน
รอบก่อนเนาะ
ถ้าเป็นราคานักท่องเที่ยวอันนี้เราเป็นราคาผู้เข้าพัก ก็ถูกกว่า ถูกกว่า
ถูกกว่า
ก็ ซ้ายมือนี่เป็นห้องน้ำเลยเนาะ ห้องน้ำ ห้อง สุขภัณฑ์ เดี๋ยวเป็น king size เลยนะครับ ขนาดหกฟุต